ช่วงนี้ไปติดตามผลการแข่งขันเทนนิสคัดเลือกนักกีฬาเยาวชนทีมชาติกันครับ สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยนะครับจัดการแข่งขันคัดเลือกนักกีฬาเทนนิสเยาวชนทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง สิบสี่ และ สิบหก ปีที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีรอบ แปด คนสุดท้าย ซึ่งดวลแร็กเก็ตกันอย่างสนุกและตัดสินด้วยเซตที่ สาม ครับไฮไลท์อยู่ที่หญิงเดี่ยวครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีโชติรินแก้วกาพลิกสถานการณ์จากที่แพ้ในเซตแรกให้กับพิชยาภักดิ์ศรีมุกกลับมาเป็นกลับมาเป็นฝ่ายเฉือนชนะ สองต่อหนึ่ง เซตสกอร์ หนึ่งต่อหก หกต่อสี่ และ หกต่อสอง ครับโชติรินผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับปรมีทัดแก้วนะครับ ที่ก็ดวลสามเซตเอาชนะณภัทธิการาศีมาได้ครับ ทางด้านชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีวีรวิทย์กำพุทธเจอกับทันพันธรธรสู้การสนุกเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตจากนั้นเซตที่สามทันไปฝ่ายตามอยู่สองต่อสามขอถอนตัวจากการแข่งขันเนื่องจากมีอาการตะคริวนะครับส่งผลให้วีรวิทย์ชนะและก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับเตธรรมศรีเสนครับ